คลิปนี้จะพูดถึงสองเรื่อง เรื่องแรกคือนิ่วในกระเพาะ มันคืออะไร กับเรื่องที่สองคือ เฮียอ้วน ที่ป่วยเป็นแคลเซียมสูงและมีแคลเซียมเกาะตามตัวใต้ผิวหนัง นั่นคือโรคอะไร แล้วทำไมเขาถึงได้รู้ว่าอีกเจ็ดวันจะเสียชีวิต มาฟังกันดูนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน เพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับกับผมหมอเกมนายแพทย์อดุลชัยธรรมแสงเสริฐนะครับ ก็กลับในครั้งหนึ่งในเรื่องของคนดังกับโรคนะครับนะ คนดังกับโรคในวันนี้ก็คือเรื่องของคุณมานพ อัศวเทพ ที่ป่วยเป็นนิ่วในกระเพาะ และเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิต หลายท่านฟังก็งงว่านิ่วในกระเพาะ มันคืออะไร มันมีด้วยหรอ มาดูที่ข่าวกันนะครับ จากการที่ไปหาเนื้อข่าวมาก็บอกว่าคุณมานพ อัศวเทพเนี่ยอายุ แปดสิบเก้า ปี บางสำนักข่าวบอก แปดสิบหก ปี แต่รายงานตรงกันก็คือว่า มีอาการเป็นนิ่วในกระเพาะ และไปทำการผ่าตัด หลังจากการผ่าตัดมีภาวะแทรกซ้อนทำให้เสียชีวิต แต่พอไปสัมภาษณ์อีกทีหนึ่ง ปรากฏว่า คำว่ากระเพาะหายไปเหลือแต่คำว่านิ่ว แต่พอจะเดาได้ว่า อาการของคุณมานพ อัศวเทพนั้นน่าจะเป็นนิ่วในระบบทางเดินอาหาร นะ นิ่วในร่างกายของมนุษย์มีอยู่สามระบบที่พบได้ก็คือ หนึ่ง ในช่องปาก สอง ในระบบทางเดินอาหาร สาม ในระบบทางเดินปัสสาวะ นิ่วในช่องปากมีอะไรบ้างก็คือนิ่วที่ทอนซิล หลายท่านคงแบบนิ่วทอนซิลอ่ามันเกิดจากทอนซิลไว้ดักฆ่าเชื้อโรคใช่ไหมเมื่อมันมีการอักเสบเนี่ยพอมันฆ่าเชื้อโรคเสร็จไอ้พวกเนื้อตายพวกเนี้ยมันสะสมอยู่ในร่องอยู่ในหลืบของตัวต่อมทอนซิลที่มีขนาดใหญ่และกลายเป็นนิ่วได้ อีกอันนึงคือนิ่วในท่อน้ำลายเกิดจากคนที่ทานน้ำน้อยๆทานน้ำน้อยๆทำให้มีความเข้มข้นของตัวน้ำลายในท่อน้ำลายแล้วเกิดเป็นนิ่ว อันที่สองก็อย่างที่บอกว่านิ่วในระบบทางเดินอาหารที่พบบ่อยที่สุดก็คือนิ่วในถุงน้ำดี นิ่วในถุงน้ำดี แต่ไม่มีนิ่วในกระเพาะนะจำไว้เลยนะคำว่านิ่วในกระเพาะนั้นไม่มีมีแต่คำว่านิ่วในถุงน้ำดี และ อาจจะพบได้ว่ามีนิ่วในท่อน้ำดีได้เนื่องจากนิ่วในถุงน้ำดีหลุดไปที่ท่อน้ำดี สามนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะอันนี้ส่วนใหญ่ เป็นสิ่งที่คนมักจะนึกถึง เวลาบอกว่าเป็นนิ่วเป็นนิ่วเป็นนิ่วเนี่ยมักจะคิดว่าเป็นนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะแต่ในเคสของคุณมานพ อัศวเทพนั้นน่าจะเป็นในระบบทางเดินอาหารก็คือนิ่วในถุงน้ำดี นิ่วในถุงน้ำดี สมมติว่าตรวจพบโดยบังเอิญจำเป็นต้องผ่าไหม และอย่างที่บอกคนอายุ แปดสิบหก หรือ แปดสิบเก้า แล้วอ่ะ พบเป็นนิ่วในถุงน้ำดี ไม่ผ่าได้ไหม ใช้วิธีการอื่นในการรักษาได้หรือเปล่า อันนี้เป็นข้อคิดนะ น่าสนใจนะ เพราะฟังสัมภาษณ์ของลูกสาว ลูกสาวก็เหมือนกับเสียใจ เพราะไม่ได้ทำใจมาก่อน ก็คือหมอก็บอกว่าไปผ่าตัดนิดเดียว เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว แล้วดันไปมีการติดเชื้อ อ่า ใช่ไหม สนใจใช่ไหม สนใจแล้วนะ อ่ะ มาฟังต่อ ปกตินิ่วนั้นพบได้ในไหน มักจะพบในผู้หญิง เขาบอกว่าในพวก เอฟ โฟร์ เลย เอฟ โฟร์ มีอะไรบ้างก็คือ female เป็นผู้หญิง F อีกอันหนึ่งคือ forty อายุมากกว่า สี่สิบ ปีนะ สาม F ก็คือ fertility คือมีลูกมาก และ F สุดท้ายก็คือ fat นะ เอาง่ายๆก็คือเป็นผู้หญิงอายุมากกว่า สี่สิบ ปี มีลูกมาก และอ้วน มีโอกาสเป็นนิ่วในถุงน้ำดีค่อนข้างสูง แต่นิ่วในถุงน้ำดีเนี่ย มักจะไม่แสดงอาการ จะแสดงอาการเนี่ยมีประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ อาการของนิ่วในถุงน้ำดีก็คือปวดแน่นท้องทางด้านขวานะ ใต้ชายโครงขวา กดไปแล้วรู้สึกเจ็บแน่นจุกเนี่ย เออ หรือเวลากินอาหารมันๆ แล้วรู้สึกแน่น ตรงนี้สำคัญนะ นั่นอาจจะเป็นอาการเริ่มต้นของนิ่วในถุงน้ำดี ถ้าท่านมีอาการแบบนี้เราถือว่ามีอาการแล้วนะ ไม่ใช่เป็นกลุ่มแบบไม่มีอาการ กลุ่มแบบไม่มีอาการก็คือ เมื่อเขาเรียกไง ไปตรวจ check up ร่างกาย อัลตราซาวด์ในช่องท้องปรากฏเจอนิ่วที่ถุงน้ำดี แบบนี้คือไม่มีอาการนะ เพราะนั้นในเคสของคุณมานพ อัศวเทพเนี่ยก็คือว่าท่านมีอาการแล้ว คือมีอาการแน่นท้องและเจ็บ อันนี้เป็นอาการของถุงน้ำดีอักเสบ นั่นหมายความว่าจะต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วนะครับ แต่ถ้าสมมติไปตรวจแล้วปรากฏ check up อยู่ดีๆ ท่านไปเจอว่ามีนิ่ว ท่านต้องผ่าไหม มันมีข้อกำหนดอยู่ตรงด้านหลังหมอคือ ถ้าไปพบในอายุน้อยๆ และมีโรคประจำตัวบางโรคอยู่เช่น ทาลัสซีเมีย หรือโรคเลือด sickle cell anemia เนี่ย พวกนี้มักจำเป็นต้องผ่าตัด เพราะโอกาสที่มันจะเกิดผลแทรกซ้อนตามมาค่อนข้างสูงนะ สอง ถ้าท่านมีโรคประจำตัวเป็นโรคเบาหวานนะ หรือว่าท่านอ้วนมากๆ แบบนี้เขามักจะแนะนำว่าแม้ไม่มีอาการก็ควรผ่าตัด สาม ก้อนนิ่ว มีก้อนที่ค่อนข้างขนาดใหญ่แม้จะเป็นก้อนเดียวนะอันนี้พูดให้ฟังก่อน เขาบอกว่าถ้าเป็น multiple ก็คือมีหลายๆก้อนเนี่ย มีแนวโน้มว่าถึงแม้ว่าก้อนมันจะขนาดเล็กแต่มีหลายๆก้อน ก็แนะนำให้ผ่าตัด ถ้าเป็นก้อนเดียวแต่ถ้าก้อนใหญ่มากกว่าสามเซนติเมตรก็ควรที่จะผ่าตัด หรือตัวถุงน้ำดีของท่าน รูปทรงหน้าตามันแปลกๆมี Calcium ไปเกาะ พวกนี้ก็ต้องผ่าตัดถามว่าทำไม เพราะว่า ท่านรู้จักมะเร็งถุงน้ำดีไหมนั่นแหละ <laughs> คือเอาง่ายๆก็คือนิ่วมันอาจจะเกิดในภาวะที่ขอบเขตของตัวถุงน้ำดีมันไม่ได้เรียบๆมันมีความผิดปกติก็ได้ เขาจึงแนะนำว่าต้องไปผ่าตัดนะ อะไรนะอ่ะ มาถึงตรงปัญหาก็บอกว่านิ่วในถุงน้ำดีจำเป็นต้องผ่าตัดเสมอไปไหมหมอ ผมไม่อยากผ่าหนูไม่อยากผ่า เอาไง เขาบอกอย่างนี้ มันมียาสลายนิ่ว เหมือนนิ่วที่ไตเนี่ยแหละมันมียาสลายนิ่วแต่ยาสลายนิ่วที่ถุงน้ำดีนั่นมันได้ผลเฉพาะนิ่วบางชนิด ซึ่งเป็นนิ่วคอเลสเตอรอล แต่นิ่วชนิดอื่นเอาง่ายๆนะ pigment ใช้ไม่ได้ผล เออเอาง่ายๆก่อน เราอัลตราซาวด์เนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้หรอกนะว่านิ่วเนี่ยมันเป็นชนิดไหนเข้าใจไหม เรารู้ได้แค่ว่ามันเป็นนิ่ว ดังนั้นการเลือกกินยาสลายนิ่วจึงไม่ได้สลายได้ทุกชนิดของนิ่ว ได้เฉพาะนิ่วคอเลสเตอรอลและผลลัพธ์ก็ไม่ค่อยดีเพราะต้องกินต่อเนื่องเป็นปีๆพอมันลดขนาดลงแล้วก็มักจะต้องมายิง shock wave ให้นิ่วมันมีขนาดเล็กลงอีกและพอนิ่วมันมีขนาดเล็กลงอีก ความซวยก็จะเกิดขึ้น <laughs> ก็คือนิ่วมันสามารถหลุด ออกไปที่ท่อน้ำดีได้และไปอุดที่ท่อน้ำดีและถ้ามันไปอุดที่ท่อน้ำดีแล้วมันก็จะทำให้เกิดตาเหลืองตัวเหลืองหรือเกิดตับอ่อนอักเสบได้ตามมา ดังนั้นเขาจึงไม่นิยมว่า ให้ไปกินยาสลายนิ่วแล้วไปยิง shock wave เพราะมันอันตราย ส่วนใหญ่ถ้ามีอาการแล้วเขามักจะแนะนำให้ทำการผ่าตัด นี่ หมอบางคนก็ อารมณ์ดี ตัดถุงนิ่วออกมาแล้วสองกล้องนะเอาออกมาวางเรียงคนไข้คนคนไข้คนไหนมีนิ่วเยอะก็มาวางเรียงแบบยาบ้าเลยอารมณ์ดีนะ อ่ะ เอานี้อีกเคสหนึ่ง เคสเนี้ยมีคนถามมาเยอะขอเกริ่นก่อนก็คือเป็น น้องสาวเขาเนี่ยเอาคลิปมาลงใน TikTok พูดถึงเรื่องพี่ชายว่าพี่ชายป่วย เป็นภาวะ Calcium สูงในกระแสเลือด แล้วหมอบอกว่าอีกเจ็ดวันเสียชีวิต และหมอพูดถูกเลยเจ็ดวันเสียชีวิตอ่ะมาดูก่อน แคลเซียมสูงในกระแสเลือด มันเกิดขึ้นได้หลายภาวะมากๆนะ แต่ภาวะที่มีแคลเซียมเกาะตามผิวหนังเหมือนในคลิปนั้นน่ะ มันพบน้อยมาก เขาเรียกภาวะนี้ว่าอะไร เขาเรียกภาวะที่ชื่อว่า calcinosis cutis มีแคลเซียม cutis ก็ผิวหนังนะ เกาะตามผิวหนัง น้องสาวให้ประวัติว่าตอนแรกมันเป็นแค่ก้อนเล็กๆ เพียงไม่กี่ก้อน ต่อมามันกระจายไปทั่วตัวเลย นะ Calcinosis cutis พบอย่างที่บอกว่าพบได้หลายภาวะ เวลาหมอเขาจะวินิจฉัยคือเขาจะดูรูปแบบ ของการเป็นก่อนว่ามันเป็นเฉพาะที่หรือมันเป็นกระจายไปทั่ว และถ้าขึ้นเฉพาะที่ที่ไหนที่มันขึ้น เพราะวินิจฉัยโรคแตกต่างกัน โรคเนี่ยก็เป็นตามตารางที่หมอเรียงมาเลย ซึ่งถ้าว่าฟังจากประวัติของ เอ่อคนไข้หรือเฮียอ้วนเนี่ยก็คือแกค่อนข้างอ้วน ป่วยมีหลายโรคน่าจะเป็นเบาหวาน และเป็นเบาหวานลงไตทำให้ต้องไปล้างไตเพราะดูจากภาพก็คือแกมีเส้นเขาเรียกว่าอะไร มีเส้นเลือดเทียมที่ตรงคอที่หมอเอาไว้ล้างเลือด เพราะฉะนั้น ในสันนิษฐานนะคือ แกน่าจะ เป็นโรคอ้วน ป่วยเป็นเบาหวานและเบาหวานลงไตทำให้ไตวายเรื้อรังและทำการล้างไตอย่างต่อเนื่อง เมื่อล้างไตอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนขึ้นมา เขาบอกว่าภาวะแทรกซ้อนเนี่ยที่เป็นแคลเซียมเกาะตามตัวเนี่ยพบได้น้อย ถือว่าน้อยมากๆประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ บางตำราบอกว่าแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยมักจะต้องมักจะเกิดขึ้นหลังจากที่มีการล้างไตต่อเนื่องเป็นระยะเวลา สี่ ปีขึ้นไป ดังนั้นในคนไข้บางคนเนี่ยที่ล้างไตอยู่ก็ไม่ต้องตกใจนะว่าท่านจะเป็นแคลเซียมขึ้นตามตัวเพราะว่าพบน้อยมากแต่พบได้ แล้วหมอรู้ได้ยังไงว่าคนไข้ในอีกเจ็ดวันจะเสียชีวิตบอกว่าแคลเซียมเนี่ยมันขึ้นในกระแสเลือดมันขึ้นตามตัวแล้วถ้าไปอุดหลอดเลือดเนี่ยภายในเจ็ดวันเสียชีวิต อันที่หนึ่ง หมอเขาคาดเดาจากประสบการณ์ที่ผ่านมาหรือเปล่าว่าเห็นเคสลักษณะนี้แล้วเนี่ย เจ็ดวันไม่น่ารอด หรือมีตำราเขียนเอาไว้ บอกได้เลยตำราไม่ได้เขียนเอาไว้ สาม มีญาณวิเศษ คุณหมออาจจะนั่งสมาธิถอดจิตได้ หรือสื่อสารอะไรได้ ทำให้รู้ว่าคนไข้คนนี้อีกเจ็ดวันเสียชีวิตหรือสี่ พูดไปแบบนั้นแหละบอกว่าถ้าแคลเซียมสูงแคลเซียมไปอุดหลอดเลือดเมื่อไหร่อีกเจ็ดวันเสียชีวิต เขาอาจจะเดาก็ได้ คราวนี้มาถึงจุดที่ว่า ถ้าท่านเป็นคนไข้ ท่านอยากรู้วันเสียชีวิตหรือเปล่า เพราะมีคนกลุ่มหนึ่งบอกว่า ก็รู้ก็ดีนะ แบบเฮียอ้วนอ่ะ เฮียอ้วนแก พอรู้ว่าหมอบอกว่าเจ็ดวันเสียชีวิตในช่วงเจ็ดวันเนี่ย แกเตรียมทุกอย่างพร้อมเลย โทรศัพท์ไปหา ญาติมิตรสหายบอกให้มางานศพด้วย ล่ำลาเรียบร้อย แถมยังบอกด้วยว่างานศพจะจัดอาหารแบบไหน แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน หรือบางคนบอกว่าหมอไปพูดบอกว่าเขาเจ็ดวันตายอ่ะ คนไข้ไม่มีกำลังใจอยู่ เขาอาจจะมีอายุยืนยาวกว่านั้นก็ได้ พูดแบบนี้ไปแช่งเขาหรือเปล่า ท่านอยากได้แบบไหนอย่าลืมคอมเมนต์มานะ สาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียว และ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ